สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเขยอีสานใต้ครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมก็ สิพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันจากคำแก้วครับโค้งสุดท้ายพอดีครับเพราะว่าเลขก็ใกล้สิออกแล้วเนาะครับ งวดของวันที่16ธันวาคม64นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ตั้งแต่ หวยออกมาของวันที่1เนาะครับคำแก้วเพิ่นก็บ่ได้ฝันเนี่ยครับก็เพิ่งมาฝันปลายๆงวดครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยให้คำแก้วมาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมฟังแหน่ครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะครับ ฝันโค้งสุดท้ายครับก็ยังดีกว่าที่บ่ได้ฝันเนาะครับ โอเคเนาะครับเดี๋ยวมารับฟังความฝันของคำแก้วพร้อมๆกันครับ เป็นจั่งใดน้อความฝัน
ค่ะก็มาบอกความฝันสู่ฟังเนาะค่ะ ก็คือฝันนั่นล่ะค่ะงวดนี้แต่ว่าเพื่อเป็นมาบอกให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะจักสิมาหรือบ่มาหรอกค่ะเลขคำแก้วนี่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าคำแก้วบอกเลขต้องงวดไปแล้วเนาะค่ะมื้อนั้นว่า049 059งวดที่เลขเป็นเลขที่ชอบตั้งแต่หวยออกเนาะตั้งแต่หวยออกใหม่ๆก็คือโตที่มักก็คือโตนั้นเนาะค่ะคือบอกไปแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาบอกความฝันให้ฟังเนาะจ้ะ ความฝันคำแก้วก็มีอยู่ว่าคำแก้วนี่ สิไปโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลที่หนึ่งก็คือสิไปเยี่ยมญาติ ญาติป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยม บัดนี้พอไปถึงโรงพยาบาลเนาะค่ะโรงพยาบาลที่ไปนั้นบ่คุ้นเลยค่ะว่าเป็นโรงพยาบาลหยังเนาะค่ะแต่ว่าญาติเจ้าของอะป่วยอยู่หั้น ก็สิไปเยี่ยมเนาะค่ะ พอไปฮอดปุ๊บก็ ตกใจตะลึงเนาะค่ะโรงพยาบาลอิหยังคืองามแท้ โรงพยาบาลนี่ตึกทั้งตึกเนี่ยค่ะสูงตึกทั้งตึกนี่สิเป็นสีทองหมดเลยค่ะ สีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะ ก็ตกใจเนาะค่ะก็คืองามแท้เกิดมาบ่เคยเห็นโรงพยาบาลใดงามส่ำนี้เนาะจ้ะ
ค่ายสวรรค์บ่
ก็บ่รู้อะค่ะแต่ว่ามันงามมันผ่องเป็นสีทองเลยก็เลยย่างเข้าไป ย่างเข้าไปก็ ย่างหาลิฟต์ก็บ่เห็นสิไปเยี่ยมญาติเนาะค่ะก็เลยเห็นบันไดเนาะค่ะ เห็นบันไดก็เลยย่างขึ้นบันไดเนาะ ย่างขึ้นบันไดบัดนี้ก็เลย ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มองออกมาทางนอกหน้าต่างบันไดมันสิอยู่ติดหน้าต่างตลอดเนาะจ้ะมันอยู่ข้างๆตึกอะติดหน้าต่างมองออกไปข้างนอกก็ย่างขึ้นไปขึ้นไปก็เห็นคือจั่งเจ้าของนี่อยู่สูงไปเรื่อยสูงไปเรื่อยแล้วมองลงมาข้างล่างนี่ก็คือจั่งว่า เหมือนเรานั่งบนเครื่องบินไหมค่ะเหมือนเรานั่งความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่เครื่องบินมองเห็นก้อนเมฆเห็นหยังนะคะคือจั่งเรานี่กำลังสิขึ้นไปบนสวรรค์หรือบนหยังจักอย่างนี่ล่ะค่ะกำลังสิขึ้นไปเนาะค่ะตึกก็เป็นสีทองมองไปข้างล่างก็เป็น ก้อนเมฆเป็นท้องฟ้าเนาะมองไปข้างนอกอะคือจั่งเราอยู่บนสวรรค์นี่ล่ะเราก็ย่างขึ้นไป ย่างไปก็เมื่อยเมื่อยแบบ ก็บ่ทันฮอดจักเที่ย ย่างก็อดทนย่างไปจนชั้นสุดท้ายขึ้นไปจนสุด ก็เลยเห็นแม่บ้านผู้หนึ่งทำความสะอาดอยู่เนาะผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นป้าล่ะ ก็เลยถามเพิ่นว่าป้า ตึกนี้นะมันมีจักชั้นข่อยคือย่างขึ้นมาคือสูงแท้กว่าสิฮอดเนาะ ป้าเลาก็บอกว่ามี8-9ชั้น ป้าเลาว่าจั่งซี้เนาะจ้ะมี8-9ชั้น หนูก็เลยว่าเอ้า8-9ชั้นคือสูงแท้ข่อยคือเมื่อยแท้บัดนี้ขึ้นไปข้างบนสูงๆนั่นแล้วก็ลืมว่าเจ้าของมาเยี่ยมญาติ ขึ้นไปแล้วก็สิเมื่อยแล้วก็อยากลงอยากกลับรู้ว่ามี8-9ชั้นแล้วก็ลงก็อยากกลับเลยเนาะก็อยากกลับก็ย่างก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราย่างลงบันไดนี่เราตายแท้ๆเพราะว่าเราขึ้นมาเราก็เมื่อยแล้วนะ ก็เลยย่างไปจนพ้อลิฟต์ดีใจพ้อลิฟต์สิได้ลงละขึ้นไปสุดละสิได้ลงมาละลงมาจากบนตึกบนสวรรค์นั่นแหละล่ะนะสิลงบัดนี้ก็เลยย่างไปพ้อลิฟต์ก็เลยเข้าไปในลิฟต์เข้าไปในลิฟต์อยากลงมาข้างล่างก็เลยกดลิฟต์เนาะเข้าไปปุ๊บประตูลิฟต์เปิดเข้าไปย่างเข้าไปสิกดลิฟต์กดลิฟต์สิลงมาชั้นหนึ่งกดปุ๊บเฮากดลงชั้นหนึ่งอะแต่ตัวหนังสือแดงๆอยู่บนลิฟต์คิดภาพออกบ่ค่ะมันสิมีตัวหนังสือว่าเฮาสิลงชั้นใดชั้นใดเนาะมันขึ้นว่า50แดงๆเนาะค่ะตัวหนังสือแดงๆอยู่บนลิฟต์น่ะมันสิขึ้นว่า50ก็เลยว่าเอ้าข่อยบ่ได้ไปชั้น50ข่อยสิลงไปชั้นหนึ่งก็แปลกใจทำไมขึ้นมา50ก็เลยกดใหม่อีกเทื่อนึงก็ขึ้นมาอีกเทื่อนึงว่า25เลขสีแดงบนลิฟต์นะคะขึ้นมาว่า25ก็เลยคิดว่าเอ้า25ก็บ่ได้ไปจะไปชั้นหนึ่งก็เลยกดใหม่ก็เลยลงมาได้ลงมาได้ก็รู้สึกว่าแปลกใจเนาะค่ะแปลกใจโรงพยาบาลสีทองอันนั้นบนสวรรค์อันนั้นที่เฮาไปเนาะค่ะนี่ลงมาข้างล่างแค่นี้ล่ะค่ะก็รู้สึกก็เลยตื่นก็มีส่ำนี้เนาะค่ะความฝันนะคะ
อืมก็ฝันแปลกเนาะ
ค่ะก็แปลก
โรงพยาบาลมีลิฟต์นำ
ตอนขึ้นไม่เห็นลิฟต์เห็นแต่บันไดทางขึ้นเป็นตึกสูงๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่ากี่ชั้น
อ๋อ อืม
แต่พอไปถามแม่บ้านเขาบอกว่ามี8-9ชั้น
8-9ชั้นก็ตัวเลขก็89ถ้างั้น
ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยมี8-9ชั้นเขาบอกอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วพอคำแก้วจะลงมาคำแก้วก็ไปกดลิฟต์ก็เจอเลขในลิฟต์น่ะ50กับ25
อืมก็ฝันถ้าก็ฝันแบบนี้ก็คือได้ตัวเลขเลยก็คือ
ใช่
ก็คือได้89แล้วก็50แล้วก็25ก็สามหาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคิดนะเนาะ
อืม
แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิมาบ่นะคะแต่ก็ฝันประมาณนี้ค่ะเล่าความฝันให้ฟังประมาณนี้ค่ะ
โค้งสุดท้ายพอดีเลยใกล้เลขสิออก
ค่ะเพราะว่ามันสิออกเนาะจ้ะ
อืมแต่ตัวเลขนี่ก็ตรงกับเลขดังก็มีเด้นี่
อืม
เนาะ
ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็คำแก้วน่ะ แต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือบ้าเลขแม่นบ่ค่ะคันฝันเองนี่ซื้อแน่นอนค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ถามว่าคำแก้วน่ะซื้อเลขตัวใดแหน่ อยากรู้ว่าคำแก้วซื้อเลขตัวใดแหน่คำแก้วก็สิบอกว่าคำแก้วน่ะ ซื้อเลขหลายค่ะ ซื้อหลายเลยล่ะค่ะเลขที่คำแก้วซื้อน่ะ ก็คือว่า
ซื้อไว้เกือบชั่วโมงแต่กัน
หม้องใดที่ไปขอก็คือศรัทธาไปขอบ่ซื้อน้อยก็ซื้อหลายไว้ค่ะ อย่างเช่นปู่พญานาคนี่ก็ซื้ออยู่แล้วค่ะ จะซื้อมากซื้อน้อยก็คือต้องซื้อเพราะศรัทธาแล้วเราไปขอเองเนาะค่ะ ได้เลขมาเราก็ต้อง
ซื้อ
ซื้อ ปู่สวงจั่งซี้ได้เลขมาเราก็ต้องซื้อ วันนี้เลขความฝันที่หามาเลขฝันใดที่สนใจหรือว่าโดนใจเจ้าของคำแก้วก็ซื้อ เลขยายทวดเลขหลานชายจั่งซี้คือซื้อค่ะ
ก็คือเลขที่บอกท่านผู้ชมนี่คือเลขที่เจ้าของมัก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อหลายที่มักนี่
สิซื้อหลายอันใดบ่ได้ค่อยมักแหน่ก็ซื้อน้อยลงไปตามนั่นน่ะค่ะ ค่ะ
เลขฝันเจ้าของนี่ยังบ่ทันซื้อเที่ยเพราะว่าเพิ่งฝัน
เพิ่งฝันค่ะ แต่ว่าก็สิซื้ออยู่ แต่ถ้าถามว่า มีเลขตัวอื่นที่นอกเหนือจากฝันบ่ค่ะคัน ที่นอกเหนือจากที่ลงคลิปไปบ่ค่ะก็ บ่ได้ซื้อค่ะ จะซื้อแต่เลขเจ้าของไปหามา แต่ว่าถ้าเลขอันใดมาก็คือจะมาบอกมาลงตลอด
แม่น
ถ้าถูกก็คือมีในคลิปอะค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะก็ถูกแต่ว่าการได้เลขมาเนาะสมมุติว่า
ก็
อย่างเช่น เลขธูปยายทวดเนาะค่ะ จุดใดมื้อนั้นเนาะ841
841
841ก็ซื้อ841แต่คำแก้วนั้นคันมักในเลขตัวนี้ หมายถึงว่านะคะคันมักในเลขตัวนี้คำแก้วสิ ตัดซื้อเลยเด้อค่ะ84 81 41จั่งซี้นะ จ้ะ
ซื้อกันไว้เบิด
คืออันเลขอันใดที่เรา มักหลายเราสิซื้อกันไว้ แต่ถ้าอันใดที่เราบ่มักหลายเราก็ซื้อธรรมดาสามตัวธรรมดาบ่ได้ตัดซื้อตัดหยังจั่งซี้แหมค่ะคันเลขที่เรามักหลายๆเราก็ตัดซื้ออยู่จั่งซี้นั่นนะ
ครับ แม่น
ค่ะถ้าเขียนออกมาให้เบิ่งนี่
แล้ว
คือมันหลายแรงค่ะ บ่ได้ปกปิดหรือจั่งใดแต่ว่าก็คือมันหลายโตแรง
แต่ส่วนมากที่เราลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่เลขความฝันหรือว่า เลขสถานที่ที่เราไปส่วนมากสิเข้ามาตลอดเดะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปนี่เนาะ
ค่ะ มันก็เข้ามาเรื่อยๆล่ะค่ะ มีหม้อง ออกบางออกบางงวดก็คำแก้วก็ถูกน้อยๆ บางงวดก็ถูกหลายค่ะ ค่ะ บางงวดก็ คือว่าล่ะเนาะค่ะ ซื้อผิดพลาดแหน่หยังแหน่น่ะค่ะ
ครับ
ก็ทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะจ้ะจ้ะมีหยังก็พยายามมาแบ่งปันให้หม้องใดอาจารย์เขาว่าดีได้เลขมาดีก็พยายามไปตามมาให้เนาะจ้ะ ให้ท่านผู้ชมได้ซื้อได้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่น
ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เลขใดที่มักก็ซื้อก็แต่ว่าก็ซื้อในพอสมควรเนาะค่ะ ตามกำลังเจ้าของค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยว สรุปเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะก็คือเลข50ครับความฝันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็25ครับแล้วก็ 89ครับ
แล้วก็ 89นี่คือเลขความฝันเนาะค่ะ ส่วนเลขต่องวดที่คำแก้วให้ไว้ตั้งแต่ต้นงวดก็คือ049 059 ที่คำแก้วให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะ อันนี้ก็คือเลขที่ว่าหมายไว้ว่าสิซื้อไหมค่ะ แต่ก็อาจสิอั้นก็ละละ แต่ว่าก็อาจจ่ายครึ่งจ่ายหยังก็สิซื้อคือเก่าล่ะค่ะ ซื้อน้อยๆแน่ๆไว้
แต่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีเลขร้านเลขหยังอีกหลายๆหม่องค่ะที่ซื้อค่ะ
ครับ
ก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ
โอเคเนาะ
เป็นแนวทางค่ะ พิจารณาลองเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
งวดของวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามักตัวเลขที่คำแก้วฝันก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนครับ โชคดีครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ